โอ
โอ้้
อุ้ยเลิศนะ
เออเอ
เออ เออ
อตำนาน
อะไรแบบนั้นอะไรแบบนั้น
ฟองเอวในตำนานโอ้
ว้าวอู้อู้
โห แกลมมาก
ฉันชอบฉันอยากเดินเข้าออฟฟิศด้วยท่านั้น
สวัสดีจ้าทุกคนมากลับมาซ้ำอีกแล้วจ้า
อันยอง
กลับมา react แล้ว
ถูกต้องเอาเลยเริ่มเลย
เป็นวาระเป็นวาระ
เริ่มเลย
ซึ่งรอบนี้คือน้องไอบุ comeback แล้วเป็น title หลัก
อือหือก็นี้เพิ่งปล่อยไปกับเพลง Rebel Heart ซึ่งเราก็
Rebel Heart
react ไปแล้วหนึ่งกลุ่มอ่ะรอบนี้
Yep
Attitude
Yeah
คือเป็น feel นะ
เป็น feel มัน feel เอย
อ่า
feel ใด feel รักตัวเองเอยใด
เป็น feel ใดเอออะไรอย่างงั้นฉันมี attitude ดี
อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็
ๆไปดูเลยดีกว่า let's go เออเป็น feel เอกสารหนึ่งอืมภาษาออฟฟิศเหรอ
เออ
อุ๊ย
ไม่ใช
อื่ม
เป็นหรอออฟฟิศเหรอ
Loveless Society
โอ้
โอ้โอ
โอ้้
อุ๊ยเลิศนะ
เออ
ก็เลิศนะว้าว เอ็ม วี ดีนะว้าย
เออ เออ มาละ มาละ มาละ
โอ้คุณนายมาก
เออ
อุ๊ยฉันชอบท่อนนี้นะ
คือมันง่ายนะฟังง่ายอ่ะ
โอ้โหที่สวยมากโอ้
เออ
โอ
โอ้
้ฉันชอบ เอ็ม วี มากเลยอ่ะอืมเออ
เออ
เออ
ตำนาน
อะไรแบบนั้นอะไรแบบนั้น
ฟองเอียวในตำนาน
ฉันเกลียดกันช็อป
เออ
เอ้ย โห อุ้ยชุดคือเลิศนะ
เออ
คือชุดเลิศนะ
เออ
เออ
เป็นงั้น
อู้
คือดื่มชากันไปเลย เออ เกลียดท่าโอ้
ว้าว เออได้ลองเยอะนะ
เออ สวยมาก
ว้ายอะไรแบบนั้น
เออ โอ้
ว้าวอู้อู้
โห เออแกรมมาก
คือมี sparkle หนึ่ง
เออ ฉันชอบเซตนี้นะ ชุดเซตเนี้ย
เออชุดเลิศนะ
แกรมมาก
ฉันชอบฉันอยากเดินเข้าออฟฟิศด้วยท่านั้น อู
อู้้
คืออะไรก่อนที่ตกมาเมื่อกี้
โต๊ะหรือเปล่า
หรอ
อ่ะเป็นยังไงกับ
อ่ะเป็นไงบ้าง คือพูดเหมือนกันเลยดี
อ่ะเป็นยังไงกับ attitude
ก็คือว่าเอาเพื่อพูดกันเลยดีกว่า
พูดถึงเรื่องเพลง
อ่ะ
คือเพลงเนี่ยเป็นเพลงแบบทรงฮิต
เพลงเออ
เป็นเพลงทรงฮิตอะที่มันมีแบบหนึ่งสองสามสี่
อ่ะ
pattern สูตรสำเร็จ
อ่ะ
เออสูตรสำเร็จเพลงเพลงเพราะเพลงดี
ฉันว่าเพลงก็ย่อยง่ายนะ
เออ
ไม่ได้ซับซ้อน
ใช่
เออ
คือฟังเราก็รู้เลยว่ามันจะมันจะสนุกมันจะ taste มันจะอะไรอะ แต่มันแอบนิ่งไปหน่อย
เหรอ
เออในสุดไม่สส่วนตัวฟังครั้งแรกรู้สึกแบบ
มันอาจจะไม่พุ่งขนาดนั้นอ่า
เอออาจจะยังไม่พุ่งขนาดนั้น
เออ
คือมันสนุกมันเพราะมันดีนะแต่มันไม่มีเซอร์ไพรส์ wow อะไรวะ
เหรอ
เออรู้สึกว่ามัน
อืม
ยังไม่มี wow factor อ่ะหนู คือพี่ต้องการ wow factor
เลย แต่ฉันว่าเพลงมันก็โอเคนะ
เพลงดีเพลงดีเลยแต่ฉันถ้าเทียบกับ
อืม
Rebel Heart อะไรอย่างเงี้ยเออรู้สึกว่าเพลงนั้นยังมี wow factor มากกว่าหน่อยหนึ่งเออ
อืมแต่นี่ชอบดนตรีของเพลงนี้นะ
ใช่ดนตรีดีดนตรีแบบสนุกอ่ะ
คือ ดนตรีมันมันมีอะไรบางอย่างเออมันสนุก
Yes ตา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 
เออแล้วมันติดหูนะเท่านั้นอะ
เออมันมันควรจะมี challenge แบบ เต้นเดินเต้นสับคืออยากเห็นท่า
เออ เอ่ะพูดถึง เอ็ม วี ต่อเลย
เออพูดถึงอ่ะ
คือฉันฉันชอบ เอ็ม วี
เออ เอ็ม วี ดี
คือ เอ็ม วี สวยมาก
อืม เอ็ม วีเก๋
มากๆแล้วฉันชอบโทนสี Pantone ใน เอ็ม วี แล้วก็องค์ประกอบต่างๆคือทุกช็อตคือสวยมากจริงๆ
เออ
เอ็ม วี นี้คือฉันชอบมาก
แต่อย่างหนึ่งที่ฉันเห็นถึงความเปลี่ยนไปของไอบึคำนี้ก็คือเหมือนจะลดความ
อ่า
glam ลงมานิดนึงแบบ
อ่า
เป็น feel แบบขี้เล่นขึ้นปกติคอนเซปต์ของไอมันจะ glam คุณหนู
อาจจะเป็นคุณหนูเป็นลักช
เออเป็น luxu อะไรอย่างเงี้ย
ู เออ
แต่อันนี้รู้สึกว่ามันมีความขี้เล่นติดเล่นแบบ
อืม
เข้าถึงง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า แต่ก็ยังมีความอยู่
มีความ glam อยู่เนี่ยเซตสุดท้ายคือรู้สึกเออ
มีความกลมอยู่
glam ขึ้นแบบ
เออ
glam แบบไอบึอย่างนี้เออ
อืมอืมอืม แต่ก็คือภาพรวมอ่ะก็ยังเป็นทรงไอบุ
ใช่
คือทั้งสองเพลงเลย
อืม
คือเป็นรู้สึกว่าเป็นเป็น signature นะ
อืม
เป็นกลิ่นอายของไอบูที่เราโอ๊ยนี่แหละฟังแล้วรู้สึกว่านี่คือไอบูเลย
ใช่
อืมพูดถึงเสื้อผ้าหน้าผมต่อเธอชอบชุดไหนนะเธอชอบชุด
ชอบชุด
อ่ะเธอ
ชอบ
เธอชอบชุดชุด
ชอบชุดสุดท้ายเออ
อ่าชุดสุดท้ายเอาจริงหลายชุดดีนะ
อืม
ตั้งแต่ชุดมันจะมีชุดเซตออฟฟิศใช่ไหมล่ะ
ใช่ชุดสาวออฟฟิศ
เซ็ตสีดำชุดดำ
อืม
อันนั้นฉันก็ชอบนะ
อืมในส่วนของท่าเต้น
อืม
คือเปิดมาฮิตเอาเลยตีเลยรู้สึกว่าเหมือนกับเทยอ่ะคือมันมีแบบอะไรไม่รู้ว่าเอออะไรอย่างนั้นแต่แต่ก็ไม่ได้เห็นท่าเต้นมากเออเห็นแบบแบมแบมแบม
อืม เออ อะไรเออ ก็เราไปดูว่าถ้าจะจะเป็นยังไง คือจะบอกว่าวันนี้มีคนเฉิดฉายนะ
จริง
มีคนหนึ่งที่
ที่รู้สึกว่า
เด้ง pop up ขึ้นมา
เออรู้สึกว่าเป็น era ของชีก็คือชีกะอึน
อ่า ถูก
เหมือนมี part
รู้สึกว่าเออ
part solo ของตัวเอง
ค่อนข้างที่จะเยอะนะ
ใช
รู้สึก่ว่า อุ๊ย
ได้ปล่อยของเออ
ได้เห็นเออ รู้สึกว่าอะไรที่น่าสนใจดีเออ
ใช่ อ่ะภาพรวมของ attitude คำนี้
อืม
รู้สึกอาจจะเป็นไป
เออ
เออ
แต่คือเห็นชาร์ตก็คือชาร์ตชาร์ตโอเคนะ
เพิ่งแรกไป
เออ
สำหรับ rebel heart
ก็มาดูว่าใครจะตบตีกันระหว่างสองเพลงนี้
เออ ใช่ หรืออาจจะตบคู่
ก็ไม่รู้
แต่เน้นไต่อยู่แล้วน้องไอบึเน้นไต่อยู่แล้วเออ
ถูกอ่ะก็รอดูต่อไปสำหรับเรานะ
อืม
เพลงเนี้ยถ้าให้ฟังครั้งแรกอาจจะยังรู้สึกว่านิ่ง
อืม
ต้องฟังหลายๆรอบ
อาจจะต้องฟังหลายๆรอบจริงๆมันมี potential สำหรับเพลงที่
คือมันมีนะคือมันมานะ อ่า
ที่แบบเพลงดีติดหูฟังหลายรอบอะไรเงี้ย
เออ คือถ้าเทียบกับ Rebel Heart เนี่ยอันนั้นอาจจะแบบฟังครั้งแรกอาจจะอุ๊ยมันมันกระทักกระแทกใจกว่าเอออะไรเงี้ยเพลงนี้อาจจะทรงนิ่งๆแต่ว่ามวลมันมาละเอออะไรประมาณนั้น
เออตบหูกลัวใช่เออ เออมัน มันมีอะไรบางอย่างละ
เอออะไรประมาณนั้น
ต้องฟังหลายๆรอบที่ถึงบอกเน้นไต่เน้นฟังเน้น stream อะไรใดๆไป
ถูก อืม อืม ถูกต้อง
อ่ะก็จบไปแล้วใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe แล้วด้วยจ้า
สวัสดีอันยอง